หมอแม่เจ้าก็จะสบิวอารมณ์หลายเฮ้ยเนาะ
โอ้ยลงลงลงมาจ้ะ สวัสดีครับ มาจากกัน
เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถตู้ก่อนเสียหลักตกคลองหวิดเสียชีวิตทั้งคัน เช้าวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทชัยสิทธิ์วรวงศ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันและพุ่งตกลงในคลองคูเมืองเทศบาลหนึ่ง ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด จึงรีบไปตรวจที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ชีพที่เกิดเหตุที่กลางสี่แยกหัวสะพานตัดกับถนนคชพลายุก พบรถเก๋งโตโยต้าวีออสหมายเลขทะเบียนชกเชลอลิง แปดเก้าหกศูนย์ กรุงเทพมหานคร จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับ ห่างกันไปเล็กน้อยในคลองคูเมือง พบรถตู้โตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่ เจ็ดศูนย์สองศูนย์ ขอนแก่น ด้านหลังติดสติกเกอร์หอพักนักศึกษาชัยประเสริฐ โรงเรียนรำไพภูมิพันธ์วิทยาจมอยู่ในน้ำ ส่วนผู้โดยสารที่มากับรถตู้ทั้งหมดรวม สิบหก คน พลเมืองดีและหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือเมือง ได้ช่วยเหลือขึ้นมาได้และนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก่อนหน้าแล้ว จากการสอบสวนทราบว่ารถตู้ได้รับผู้โดยสารมาจากกรุงเทพมหานคร เพื่อกลับบ้านเที่ยวสงกรานต์ที่อำเภอเสลภูมิ โดยขับเลียบถนนริมคลองมาจากทางโรงแรมไหมไทยที่เกิดเหตุเลยหัวสะพานได้มีรถเก๋งคู่กรณี ขับออกจากตัวเมืองจะไปทางสนามกีฬากลาง เบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าด้านข้างรถตู้อย่างจัง เบรกไม่ทันชนเข้าด้านข้างรถตู้อย่างแรง ทำให้รถตู้เสียหลักหมุนตัวพุ่งลงคลอง และนับว่าเป็นเคราะห์ดีที่เหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่โดยสารมากับรถตู้เป็นเด็กเพียงหนึ่งราย ส่วนสาเหตุครั้งนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาหลักฐาน เพื่อดำเนินการเอาผิดกับรถคันที่เป็นต้นเหตุต่อไป
อวดดีโชว์วันนี้เอาใจสาวไทยหัวใจเกาหลีที่อยากมีผิวขาวแบบออร่ามาฝากกันค่ะ เรามีสารพัดวิธีที่จะทำให้ผิวคุณนั้นทั้งขาวทั้งเด้ง ทั้งแบบวิธีผิดๆที่จะทำให้คุณสวยแบบสยอง และวิธีปลอดภัยที่เนรมิตให้ผิวคุณขาวแบบซุปตา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปพบกับคุณโอพิธีกรขาเมาส์ของเรากันเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ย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 วคุณผู้ชมมาแล้วไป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 แยกย้ายสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการอวดดีโชว์นะคะนี่วันนี้นะคะเมาส์กันจุบจิบไม่ได้แบบอุ้ยทำร้ายร้ายแรงอะไรนะคะคุยกันเรื่องงานเฉยๆค่ะตามภาษาผู้หญิงผู้หญิงอย่างเงี้ยแหละค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเมาส์กับทีมงานก็เลยจับกระแสเรื่องของผิวขาวกันดีกว่านะคะผิวขาวเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยนะคะอุ้ยใครๆก็ต้องผิวขาววิ้งสดใสนะคะเพราะว่าเขาบอกเลยว่าถ้าผิวขาวเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะวันนี้นะคะโอก็เลยรวบรวมวิธีที่ทำให้ผิวขาวในตำนานนี้มาฝากคุณผู้ชมนะคะไม่ออกมาแบบสวยใสนะคะแต่ว่าจะออกมาสวยสยองค่ะแต่ว่าจะสวยสยองยังไงเนี่ยนะคะไปชมกันเลยค่ะ
วิธีที่หนึ่งใช้น้ำยาลอกผิวขาวค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่มาแรงแซงทางโค้ง และเป็นวิธียอดนิยมจากหนุ่มสาวชาวไทยมาหลายปีค่ะ หลักการของวิธีนี้คือการใช้กรดบางชนิด เช่น กรดผลไม้ กรดเกลือ มาทาบนผิวเพื่อเป็นการผลัดเซลล์ผิวชั้นหนังกำพร้าออก เพื่อให้ผิวใหม่เกิดขึ้นมาแทนที่ วิธีนี้ขอบอกว่าถ้าใช้แบบถูกวิธีก็ไม่อันตรายค่ะ แถมยังได้ผิวที่ขาวจริงอะไรจริง แต่ถ้าคุณไม่ศึกษาถึงส่วนประกอบให้ดี อาจถูกพ่อค้าหัวใส หลอกขายน้ำยาลอกผิวขาว ที่มีส่วนผสมของสารฟอกขาว เป็นการลดต้นทุน ซึ่งจะทำให้เกิดอาการแสบผิวเวลาใช้ค่ะ แต่พ่อค้าหัวใสก็คิดทางแก้ไว้เสร็จสรรพ โดยการใส่ยาชาลงไป ทำให้ผู้ใช้ไม่รู้สึกแสบผิว แหมฉลาดจริงๆเลยนะคะ เรื่องแบบนี้ ซึ่งผลที่ตามมาหลังการใช้น้ำยาลอกผิวที่ผสมเคมีก็คือ ผิวของคุณจะบางลงค่ะ ไม่สามารถทนแดดในเวลากลางวันได้ ทำให้ผิวของคุณนั้นดำกว่าเดิมแน่นอน
ว้ายตายนี่แค่วิธีแรกนะคะที่ปรับผิวขาวในตำนานตายแล้วไม่เคยนะไม่เคยเชื่อเลยนะคะว่าเขาจะปรับผิวขาวกันแบบลอกออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยหนังเนี่ยอุ้ยตายแล้วน่ากลัวมากโอ้คนหนึ่งเนี่ยไม่เอาแน่นอนเลยนะคะอย่างนี้เนี่ย อันตรายสุดๆเลย แต่ว่าการปรับผิวขาวในตำนานนี่ยังมีอีกสองวิธีนะคะ จะสยองแค่ไหนไปชมต่อเลยค่ะ
การฉีดกลูตาไทโอน หนึ่งในวิธีปรับผิวขาวในตำนานที่ฮอตฮิตติดลมบนมานานหลายปี เพราะมีการโฆษณาชวนเชื่อที่ว่าทำให้ผิวขาวด่วน ขาวเร็ว ขาวไว แต่ไม่ได้บอกถึงอันตรายหรือว่าผลข้างเคียงไว้ค่ะ แท้จริงแล้วกลูตาไทโอนทางการแพทย์นำมาทดลองใช้ในการรักษาโรคต่างๆ เช่น ภาวะเป็นหมันในเพศชาย ปลายเส้นประสาทอักเสบ มะเร็งกระเพาะอาหาร หรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งผลข้างเคียงอย่างหนึ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยการฉีดกลูตาไทโอนนั้น มีสีผิวที่ขาวขึ้น เพราะว่าเหตุนี้เองค่ะทำให้มีคนหัวใสนำผลข้างเคียงนี้มาโฆษณาว่ากลูตาไทโอนทำให้ผิวขาวสว่างขึ้นได้ทำให้เกิดกระแสกลูตาไทโอน fever คนก็อยากจะขาวแห่ไปฉีดกันอย่างล้นหลาม จนไม่คำนึงถึงอันตรายค่ะ ซึ่งแพทย์ไทยออกโรงเตือนเลยนะคะว่าการฉีดกลูตาไทโอนเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้เม็ดสีเมลานินทั่วร่างกายของเราลดลง ส่งผลโดยตรงต่อจอประสาทตา ผลก็คือตาบอดในที่สุดค่ะ และถ้าบางรายฉีดเกินขนาด ก็อาจจะทำให้เกิดการช็อกและก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ วิธีสุดท้ายที่เรียกว่าเป็นการปรับผิวขาวที่เป็นกระแสแรงจนกลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ในห้องโต๊ะเครื่องแป้ง เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กับประเด็นครีมหน้าขาวผสมน้ำยาล้างห้องน้ำ ซึ่งครีมหน้าขาวที่ถูกกล่าวถึงนี้ ได้มีผู้ตกเป็นเหยื่อจนหน้าพังออกมาแฉว่า ครีมนี้ถูกกวนเองจากหลังบ้านของคนขาย ใส่ทั้งปรอท ฟอร์มาลีน เพื่อทำให้ผิวใสเด้งได้ภายในหนึ่งคืน ส่วนครีมผัดเซลล์ผิวก็ไม่ได้ใช้อะไรที่น่ากลัวมากมาย ก็แค่ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เข้มข้น ซึ่งเป็นสารเคมีชนิดรุนแรง ลองเอานิ้วแช่ไปสักพัก รับรองว่าดำขนาดไหนก็ขาวออร่าได้ในพริบตา ส่วนการใช้น้ำยาขัดห้องน้ำใช้กันมานานแล้วค่ะ ซึ่งคนผลิตไม่ได้ใส่ไปเพียวๆ แต่ทำให้เจือจาง โดยการใส่น้ำกลั่น หรือน้ำต้มสุก ใส่กลิ่นน้ำหอม ใส่สีให้เนื้อครีมเข้มๆ หอมๆ แค่นี้ก็ขายได้แล้วค่ะ และจากกระแสความฮอตของครีมผิวขาวที่กวนเองหลังบ้านนี้เอง ทำให้มีกลุ่มของศิลปินนำเอาประเด็นนี้มาแต่งเพลงความขาว ซึ่งดัดแปลงมาจากเพลงความหวานของศิลปินสาวลุลา เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ผิวขาวแบบลวงโลกได้แบบแสบๆคันๆค่ะ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอใส่สารอะไรลงไป น้ำยาล้างห้องน้ำวิกซอแบบนี้ เธอทำได้ไง ซื้อครีมเธอทุกครั้งฉันเลยต้อง เสียใจและร้องไห้ ฉันคิดจะหน้าใส แต่ตอนนี้ไง ฉันรับไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกวงการมายาเป็นอย่างนี้แค่ retouch รูปดีๆใช้แอปสามหกศูนย์ง่ายๆ ความขาวในตัวฉันนั้นมันต่ำไป เธอเลยหาทางรวยใช่ไหม หลอกแตกแล้วเงินอยู่ที่ไหน คิดถึงเวลาที่ไม่ขายครีมให้ เธอก็หางานทำใช่ไหม หลอกแต่ขายครีมปลอมไม่ดี
ความขาวในตัวฉันนั้นมันต่ำไป ถึงจะต่ำแค่ไหนนี่นะคะ ก็ให้ขาวแบบในตำนานอย่างนี้นี่ไม่เอาเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะต้องลอกผิวแล้วถึงขั้นตาบอดอะไรขนาดเนี้ยไม่อย่าเสี่ยงเด็ดขาดนะคะโอเตือนเลยมันอันตรายมากๆเลย แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยมุ่งมั่นเนี่ยจะมีผิวที่ขาวสวยสดใสนะคะ อย่าทำแบบในตำนานนะ ช่วงหน้าโอมีคำตอบมาบอกค่ะ